มีคนกลุ่มหนึ่งที่จะล้างค่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จาก แปดพัน ล้านจะให้เหลือแค่ ห้าร้อย ล้านเท่านั้นบนโลกใบนี้ เป็นบทหนึ่งที่ถูกกล่าวไว้ในหนังสือ New World Order ถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องนี้คุณจะตกเป็นเหยื่อได้อย่างง่ายมาก และคุณอาจจะเป็นหนึ่งที่จะเป็นผู้ที่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ วิธีการที่เขาใช้ในการล่าเผ่าพันธุ์ก็คืออาหารนั่นเอง ถ้าคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อก็ฟังคลิปนี้ให้จบนะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์และเซฟคลิปนี้ไว้ด้วย อาหาร สาม อย่างที่น่ากลัวมากๆ หวานมันเค็ม สาธารณสุขต่างๆ ก็พยายามทำความเข้าใจให้กับคุณ แต่น้อยคนที่จะสนใจมัน เริ่มจากน้ำมันที่ใช้ทอดปรุงอาหาร สอง อย่างนี้ น้ำมันทอดอาหาร ไขมันอิ่มตัว ไขมันไม่อิ่มตัว สังเกตได้ง่ายๆ ไขมันอิ่มตัวจะมีความเป็นไขเมื่อโดนความเย็น อันนี้ผมแช่แป๊บเดียวเองนะ ส่วนไขมันไม่อิ่มตัวใสวิ้งเชียวเมื่อโดนความเย็น สองสิ่งนี้คุณจะเลือกอะไรครับ ใครเลือกไขมันอิ่มตัวปลอดภัย แต่ใครเลือกไขมันไม่อิ่มตัวหายนะ แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดไงครับว่าจะต้องเป็นไขมันไม่อิ่มตัว ไขมันไม่อิ่มตัวเป็นไขมัน ส่วนใหญ่จะเจอในพืชไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืช น้ำมันถั่วเหลืองรำข้าวคาโนล่าคำฝอยน้ำมันงาเป็นต้น ใครที่ใช้ทอดปรุงอาหารเมื่อน้ำมันเหล่านี้โดนความร้อนมันจะเปลี่ยนโครงสร้างของตัวน้ำมันจากไขมันไม่อิ่มตัวเป็นไขมันทรานส์ ไขมันทรานส์หลายคนรู้ว่าเป็นไขมันที่เลวที่สุดในโลกที่ร่างกายไม่สามารถดูดซึมเอาไปใช้เป็นพลังงานและส่งผลเสียอีกมากมาย สรุปง่ายๆคือใช้ตัวนี้ทอดจึงไม่แปลกที่จะเป็นความดันไขมันเบาหวานหัวใจหลอดเลือดเป็นต้นสำหรับไขมันอิ่มตัวส่วนใหญ่จะเจอในสัตว์น้อยมากที่จะเจอในพืช ในสัตว์เช่นน้ำมันหมูในพืชน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันเมล็ดในปาล์มไขมันอิ่มตัวดีมากถ้าเอาไปใช้ในการทอด เพราะว่าโดนความร้อนแค่ไหนก็ไม่เปลี่ยนโครงสร้างของตัวน้ำมัน และต่อมาคือความหวาน น้ำตาลทรายขาวอุตสาหกรรม น้ำตาลจากช่อดอกมะพร้าว บ้านไหนที่ใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวปลอดภัย ส่วนบ้านไหนที่ใช้น้ำตาลอุตสาหกรรมหายนะ ในน้ำตาลทรายขาวอุตสาหกรรมมีสารหนึ่งที่เรียกว่า high fructose corn syrup มีความหวานสูงถึง หก เท่า และมีแอลดีไฮด์ที่เป็นสารชนิดเดียวกันที่มีอยู่ในแอลกอฮอล์โคเคนโมอร์ฟีนและเฮโรอีน จึงไม่แปลกคุณยิ่งกินยิ่งป่วยยิ่งกินยิ่งติดและไม่สามารถหยุดเลิกได้ น้ำตาลดอกมะพร้าวกินเข้าไปแล้วไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย แต่ถึงอย่างไรก็ไม่ควรทานในปริมาณที่มาก เพราะว่าร่างกายต้องการน้ำตาลเพียงแค่ สองจุดห้า กรัม หรือว่า หนึ่ง ช้อนชาเท่านั้นต่อวัน ดังนั้นคนที่กินชาเขียวแค่ หนึ่ง แก้วเหมือนกับว่าคุณกินน้ำตาลไป สิบสองถึงยี่สิบ ช้อนโต๊ะต่อ หนึ่ง แก้ว ต่อมาก็จะเป็นความเค็มเกลือดำหิมาลัยจากเทือกเขาหิมาลัยและซอสปรุงอาหาร สอง อย่างนี้อันไหนเป็นธรรมชาติมากกว่าครับใครเลือกเกลือดำหิมาลัยปลอดภัยครับ ใครเลือกซอสปรุงอาหารหายนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าซอสหนึ่งขวดผ่านกระบวนการทำอย่างไรบ้าง แต่ที่แน่นอนคือมันไม่ธรรมชาติ ส่วนเกลือดำเป็นเกลือที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลก มีค่า พี เอช สูงถึง สิบเอ็ด สิบสอง สามารถฆ่ากรดเพื่อเพิ่มความด่างในร่างกายได้อย่างดี ดังนั้น สาม อย่างนี้คือลวงโลก ไขมันไม่อิ่มตัวน้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันงาคาโนล่ารำข้าวคำฝอยเป็นต้นเลิกครับ น้ำตาลอุตสาหกรรมเลิกครับ ซอสฝาเขียวฝาขาวฝาดำฝาแดงปรับให้น้อยลงครับ เลิก สาม อย่างนี้ก็จะมีอายุที่ยืนกว่าคนที่กิน สาม อย่างนี้ครับ ใครที่มีปัญหาสุขภาพสามารถสอบถามเพิ่มเติมทักแชทมาได้นะครับ